สวัสดีครับ วันนี้ เราจะมาพบกับการสอนกลองในเรื่องของค่าของโน้ตนะครับ วันนี้ผม นำโน้ตมาทั้งหมด 6 ตัวด้วยกันครับ เป็นโน้ตที่ สามารถใช้การสอนในการสอนเบื้องต้นได้ครับ และสามารถนำไปฝึกให้ คล่องมือได้ครับ สามารถนำไปใช้ ในกลองชุดได้ ใน percussion ได้อย่างเงี้ยครับ เรามาเริ่มกันเลยครับ เริ่มที่ตัวแรกนะครับ ตัวนี้เป็นโน้ตตัวกลมครับ โน้ตตัวกลม ตัวนี้เป็นโน้ตตัวขาว ครับ ต่อมาตอนนี้เป็นโน้ตตัวดำครับ ตัวนี้เป็นโน้ตคาเบ็ดหนึ่งชั้นครับ ตัวนี้เป็นโน้ตคาเบ็ดสองชั้นครับ ตัวนี้เป็นโน้ตคาเบ็ดสามชั้นครับ ทั้งหมดนี้ผมก็จะมาสอนว่าแต่ละตัวเนี่ยมีค่าเท่าไหร่ มีค่าโน้ตเท่าไหร่ แล้วก็ สามารถ นำไป ประยุกต์ใช้และตีใน ส่วนแบบไหนได้ แล้วสามารถนำไปฝึกมือ ในวิธีไหนได้บ้างนะครับ ครับเรามาเริ่มกันที่ ตัวกลมนะครับ ตัวกลมก็จะมีค่าทั้งหมด จะมีค่า4จังหวะครับ ถ้าตีก็จะเป็นประมาณแบบนี้ครับ ก็ 1 2 3 4 1 2 3 4 1 2 3 4 1 2 3 4ประมาณนี้ครับ ส่วนตัวต่อไป จะเป็นตัวขาวครับ ตัวขาวมีค่าทั้งหมด 2 จังหวะครับ ก็จะตีประมาณนี้ครับ 1 2 3 4 1 2 3 4 1 2 3 4 1 2 3 4 1ประมาณนี้ครับ ส่วนตัวดำ ต่อไปคือตัวดำครับ จะมีค่า 4 จังหวะ ก็จะเป็น pattern แบบขั้นแรกครับ ก็สามารถนำไปประยุกต์ใช้ใน single stroke นี่นะครับ ฝึกมือ ข้อมือฝึกซิงเกิลอะไรครับ การตีก็เป็นประมาณนี้ครับ one two three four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  one ประมาณนี้ครับ ต่อมา เป็นโน้ต คาเบต1ชั้นครับ1ชั้นก็ จะนับเป็น one เอ้ยโทษครับนับเป็น1และ2และครับ การนับก็เป็นแบบนี้ครับ ไอ้การตีก็เป็นแบบนี้ครับ1และ2และ3และ4และ1และ2และ3และ4และ1ประมาณนี้ครับ ต่อมาจะเป็นโน้ตคาเบต2ชั้นครับ2ชั้นการตี จะเป็น ส่วนของ1/4ครับค่า1/4ก็จะนับเป็น 1 e and a ครับ 1 e and a นี่ครับ การตีก็ ไม่ยากเท่าไหร่ครับก็ประมาณนี้ครับ 1 e and a 2 e and a 3 e and a 4 e and a 1 การตีก็ ถ้าเราเริ่มตีตอนแรกอาจจะเป็นช้าๆก่อนประมาณนี้ครับ การตีก็อาจจะเป็นน้ำหนักเท่ากันก่อนถ้ายังไม่รู้น้ำหนักและยังไม่รู้ตัวโน้ตหรืออะไรอย่างเงี้ยครับก็จะนับเป็น 1 e and a 2 e and a 3 e and a 4 e and a 1 ถ้าคนเริ่มที่จะ รู้แล้วว่าตียังไงก็อาจจะเน้นจังหวะครับโดยการ accent คือการตี accent อาจจะตีจังหวะที่1กับจังหวะที่3ก็จะเป็น1 2 3 4 1 2 3 4 1 2 3 4 1 2 3 4 1ครับหรือไม่ก็อาจจะ ดัดแปลงจังหวะการเล่นมือเนี่ยครับก็จะเป็น นี่ครับประมาณนี้ครับ เดี๋ยวผมจะลองเอาโน้ต ตัวดำเข้าไป1ชั้นและเข้าไป2ชั้น มาตีรวมกันนะครับ ก็จะตีได้ในทำนองนี้ครับเป็นการฝึกมือไปเรื่อยๆการฝึก stroke และการฝึกในการ ส่งทอมส่งลูก snare ของกลองชุดได้ครับ ก็จะเป็นอย่างนี้ครับ ประมาณนี้ครับเมื่อกี้เล่นมือนิดหน่อยครับ ตัวต่อไปตัวสุดท้ายครับเป็นคาเบต3ชั้นคาเบต3ชั้นจะค่อนข้างที่จะยากหน่อยสำหรับคนที่เริ่มหัดหรือเบื้องต้นนะครับ ส่วนของโน้ตก็อาจจะ ส่วนของโน้ตจะเป็น3พยางค์เข้ามาช่วยครับการตีก็แบบนี้ครับ ขออภัยครับจะเป็นอะไรครับ ครับ การนับก็นับเป็น 1 3 4 5 6 1 3 4 5 6 ก็จะเป็น 1 2 3 4 5 6 1 2 3 4 5 6 1 2 3 4 5 6 1 ประมาณนี้ครับ ก็อาจพวกคุณก็อาจจะเริ่มจากช้าๆกันครับ นับเป็นส่วน 6 ครับ 1 2 3 4 5 6 1 2 3 4 5 1 2 3 4 5 6 1 2 3 4 5 6 1 ครับประมาณนี้ครับ ครับก็ มันก็ไม่ยากเท่าไหร่ครับ เป็นการความรู้เบื้องต้น ก็อยากให้ลองไปฝึกดูนะครับ ครับสำหรับวันนี้ก็ ขอบคุณครับ